นิยายเรื่อง มลทินลวงรัก ตอนที่ห้า ตั้งแต่มาที่นี่ดิษยาค้นพบว่าธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวช่วยให้เราอารมณ์ปลอดโปร่งมากขึ้น แต่มันก็ไม่จริงเสมอ เพราะตอนนี้เธอหดหู่เหลือเกิน เท้าเล็กเดินออกมาไกลพอสมควร จนมาหยุดอยู่ที่ที่หนึ่งข้างหน้า มันเป็นบึงน้ำโล่งๆอีกฝั่งเป็นผืนดินกว้างขวางซึ่งไม่รู้ว่าเป็นที่ของใครเหมือนกันหรืออาจจะเป็นของอัครวินเพียงแต่ยังไม่มีโครงการก่อสร้างอะไร ส่งผลให้ตรงนี้ลมเย็นพัดโกรกหน้าพอให้หายเศร้าขึ้นมาได้บ้างนิดหน่อย มันก็แค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะนึกถึงใบหน้าคมคายของคนใจร้ายความหม่นหมองกับคลืบคลานเข้ามาเหมือนเคย ดิษยาทิ้งตัวนั่งลงคว้าก้อนหินก้อนเล็กๆคว้างลงไปในน้ำ จินตนาการเสียว่าของในมือเป็นหัวใจของผู้ชายคนนั้นเธอจะโยนออกไปไกลๆให้หาทางกลับมาไม่เจอ ถ้าไม่รักจะไม่ทนจะหนีไปไกลๆไม่ให้เห็นหน้าเลยคอยดู เสียงหวานสะอื้นกับตัวเองน้ำตาไหลพรากจนหน้าหงุดหงิด หากทำแบบนั้นจริงๆคนที่เสียใจก็ยังคงเป็นเธออยู่ดี ส่วนอัครวินก็คงจะดีใจ จนจัดงานเลี้ยงฉลองไปสามวันเจ็ดวัน พี่เพิ่งจะมาถึงเองนะ ใจคอจะไล่กันเชียวเหรอ เสียงทุ้มนุ่มลึกทำให้ดิษยาหันกลับไปมอง พี่ต่อ รีบใช้หลังมือปาดน้ำตาออกจากใบหน้างาม ลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นตินาสรยืนอยู่ใกล้ๆโดยที่ไม่รู้ว่าเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมเธอถึงไม่รู้ตัว ไม่เห็นไออาจจะบอกว่าเอิงอยู่ที่นี่ แล้วใส่ชุดนี้ด้วย ชายหนุ่มมองคนตัวเล็กตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า มันชุดพนักงานนี่ครับ ดิษยายิ้มอย่างเอียงอายก่อนจะตอบไปว่า ก็เอิงมาฝึกงานที่นี่นี่คะพี่ต่อไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะ ฝึกงาน ครอบครัวของดิษยาทำธุรกิจใหญ่โตเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ การที่เธอจะฝึกงานไม่จำเป็นต้องมาทำที่รีสอร์ทเล็กๆของอัครวินด้วยซ้ำไป และชุดที่เธอสวมใส่อยู่นี่มันไม่เหมือนชุดพนักงานที่ทำธุรการเลยสักนิด แต่มันเหมือนทำความสะอาดเสียมากกว่า ไอ้อาจมันคิดจะทำอะไรของมันกันแน่ เอิงขอคุณพ่อมาฝึกงานกับพี่อาจนะคะ แล้วคุณลุงรู้หรือเปล่าว่าไอ้อาจมันให้เอิงทำงานแบบนี้ น้ำเสียงของตินาสอนนั้นฟังดูก็รู้ว่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก และนั่นทำให้ดิษยาหน้ามุย พอรู้ว่าอีกไม่นานตัวเองก็จะโดนดุ ตินาสอนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับอัครวินซึ่งเธอเองก็รู้จักเขามานาน เขาเป็นพี่ชายที่ดีคนหนึ่งคอยอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับเธอในยามที่อัครวินไม่อยู่ แต่ก็มาห่างๆกันตั้งแต่ที่ผู้ชายใจร้ายคนนั้นพยายามตีตัวจากไป เอิงก็เพิ่งรู้ตอนที่มาถึงค่ะ ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง กลัวว่าคุณพ่อจะไม่สบายใจ มันทำแบบนี้ไม่ถูกนะ และเอิงไม่จำเป็นต้องพยายามทำถึงขนาดนี้ เขาบอกอย่างอ่อนใจ รู้ว่าหญิงสาวนั้นคิดอะไรกับอัครวิน แต่เพื่อนเขานี่สิ มันแอบมีใจให้กับปารวีอยู่ไม่ใช่หรือยังไงกัน พี่ต่อก็รู้ว่าเขาเปลี่ยนไป เอิงก็แค่อยากทำตามหัวใจตัวเองสักครั้ง ความรักที่ดิษยามีให้กับอัครวินนั้น มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่เรื่องแบบนี้มันบังคับกันไม่ได้ ตอนแรกที่มันยังไม่เจอกับปารวี ผู้หญิงที่อยู่ใกล้ชิดมันมาตลอด เห็นจะมีแต่ดิษยา กับกรการน้องสาวบุญธรรมของมัน แต่สองคนนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเสมอมา ตัวเขานั้นสนิทกับดิษยามากกว่าอีกคน จึงไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนิสัยใจคอเป็นอย่างไร พูดเหมือนจะไปไหนอย่างนั้นแหละ ตินสอนทำเสียงล้อ เมื่อเห็นสีหน้าเศร้าๆของน้อง ก็ถ้าอกหักจริงๆ เอิงอาจจะหนีไปอยู่ไกลๆ สักสิบปีมั้งคะ ใช้เวลาทำใจสิบปีเชียวเหรอ นานไปหรือเปล่า ฝ่ามือหนาลูบศีรษะถุยได้รูปอย่างเอ็นดู เขาเป็นคนหนึ่งที่มองคนตรงหน้าเหมือนน้องสาว เห็นมาตั้งแต่เล็กๆ ใครจะใจร้ายเหมือนกับเจ้านั่น ที่จู่ๆก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรื่องบางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อลืมมัน พี่ต่อไม่เคยได้ยินเหรอคะ ก็ใช่ นั่นสินะ บนโลกใบนี้ถึงได้มีเหล้าขมๆ เอาไว้ย้อมใจยังไงล่ะ ใช่ที่ไหนกันเล่า ว่าแต่พี่ต่อมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ เธอเองก็ลืมไปเลยว่า ก่อนหน้านี้มีเรื่องปวดใจ แต่พอได้เจอกับตินาสอน ความเสียใจเหล่านั้นจึงเบาบางลงมาก มาเจิมรีสอร์ทน่ะ จองบ้านพักหลังใหญ่เอาไว้ เพิ่งมาถึงวันนี้นี่แหละ แต่พอมาเดินเล่น จนมาหยุดอยู่ที่บึงน้ำ กะแวะงีบสักหน่อย ไม่คิดว่าจะได้ยินเสียงของใครบางคน มาตัดพ้อใกล้ๆ ก็เลยลุกขึ้นมาดูนี่แหละ ไม่ทำงานเหรอคะเนี่ย ให้คนอื่นทำบ้างเถอะ พี่จะตายอยู่แล้ว แทบไม่ได้พักเลยนะ นี่ตั้งใจมานอนเล่นๆสักสองสามเดือน คนพูดยาคิ้วให้หญิงสาว แล้วเดินนำหน้าไป แต่จู่ๆก็หยุด แล้วหันกลับมาคว้าข้อมือเล็ก ให้เดินมาด้วยกัน มามา มาด้วยกัน พี่จะไปถามไอ้อัดว่า ทำไมให้เรามาทำงานแบบนี้กัน ดิษยาเบิกตากว้าง ส่ายหน้าเป็นพลัน พลางขืนตัวสุดฤทธิ์ แต่ไร้ทางสู้ผู้ชายที่ตัวโตกว่าหลายเท่า ไม่เอานะคะพี่ต่อ เอิงทำได้ นี่ก็สนุกดีค่ะ ได้ทำอะไรแปลกๆไปใหม่ แค่นี้ก็คุยกับอัครวินลำบากอยู่แล้ว เธออยากให้เขาเห็นในสิ่งที่เธอตั้งใจทำมากกว่า อยากให้รู้ว่า เธอเองก็เหมือนกับคนทั่วๆไป ไม่ได้ดีเด่นมาจากไหน ตินสรหยุดชะงักเดินยกมือที่กุมอยู่ขึ้นมาดูคิ้วหนาถึงกับขมวดชนกัน มือลอกหมดแล้วแพ้น้ำยาล้างจานใช่หรือเปล่าเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะแต่นี่มันก็ดีขึ้นแล้วเอิงไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ อย่างน้อยๆมันก็ควรให้เอิงทำงานธุรการนะ มาฝึกงานไม่ได้มาเป็นทาสพี่คงต้องคุยกับมันหน่อย ดิษยาจำเป็นต้องเดินตามไปอย่างว่าง่ายเมื่อตินสรยกคำขู่ว่า หากไม่ยอมเดินมาดีๆจะนำเรื่องนี้ไปบอกบิดา และถ้าเป็นอย่างนั้นท่านคงมีคำสั่งให้กลับไปฝึกงานที่บริษัทตามเดิมท่านจะไม่ตำหนิจะไม่ต่อว่าแต่จะใช้คำพูดอ้อมๆทำให้คนอื่นเกิดความละอายใจจนต้องยอมจำนนไปในที่สุด ดิษยากลับมาที่เดิมอีกครั้งดูเหมือนว่ากศิราก็ยังอยู่ด้วยพอรถยุโรปคันงามยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนตินาสอนหันหน้ามามองเธอแวบหนึ่งก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของหญิงสาว ถึงว่าหลบไปร้องไห้ คนข้างกายว่าเสียงก้วงหัวเราะทำเอาหญิงสาวแก้มร้อนเผาด้วยความอับอาย พี่ต่อ เธอไม่คิดว่าที่แบบนั้นจะมีคนอยู่นี่นา รอค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้ค่ะ คุณอาจเขาน่าจะมีแขกอยู่ด้วย คุณอาจ ตินาสอนแทบไม่เชื่อหูตัวเองจึงต้องถามทบทวนอีกครั้ง เขาไม่อนุญาตให้เอิงเรียกเหมือนเดิมนะคะ เอิงมาฝึกงานก็ต้องเรียกเหมือนกับทุกๆคน แอบได้ยินเสียงบ่นในลำคอของคนตัวโตแถมใบหน้ากลับดูเคร่งขรึมมากกว่าเดิม ไอ้นี่เหมือนบ้าจริงๆ เสียงหัวเราะเมื่อครู่เงียบลงเมื่อตินาสอนลากเธอเข้าไป ให้ตายเถอะเธอน่าจะยื้อเวลาไว้นานกว่านี้หน่อย ดูเหมือนว่ากศิรากำลังจะกลับอยู่แล้วเชียว มีอะไรหรือเปล่าคะ รางละหงถามอัครวินที่ยืนหน้านิ่งๆอยู่ข้างตัว เพื่อนผมนะครับแต่ศอกแล้วยิ้มให้เดี๋ยวผมไปส่งคุณก้านที่รถส่วนเรื่องที่เราคุยกันเอาไว้ หวังว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกศิราวางมือบนไหล่แกล้งใจอยากจะประทับริมฝีปากคอกับแก้มสากแต่ทว่ามีสองสายตายืนมองอยู่มันคงจะไม่สะดวกมากนักนึกขัดใจเล็กน้อยที่เป็นเด็กฝึกงานคนเมื่อกี้อีกแล้วท่าทางมันต้องมีอะไรมากกว่าที่เธอคิดจริงๆเอาไว้ว่างๆการจะมาทวงสัญญาจากคุณนะคะ คิดว่าคงเร็วๆนี้แหละค่ะ ผมว่างสำหรับคุณก้านเสมอครับ ดิษยาจ้องหน้าเขม็งแต่เขาทำเหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนในสายตา ไม่รู้ว่าอยู่คุยกันอีท่าไหนกศิราถึงได้เลื่อนขั้นควงแขนจนอกอิ่มแนบชิดกันแบบนั้น อย่าร้องนะ ตินสรกระซิบบอกข้างหูเมื่อสองคนนั้นกำลังจะเดินผ่านไป ส่งผลให้ดิษยาหลุดคำทั้งที่ยังหน้างออยู่อย่างนั้น ฟาดแขนพี่ชายต่างสายเลือดคอหาขัดอารมณ์โดยมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องไม่วางตา แต่เพียงเสี้ยววินาทีกลับเสมองไปทางอื่น ราวกับว่ากลัวโดนจับได้ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ไม่รู้เหมือนกันค่ะ รู้แค่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แต่อีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะได้รู้ เข้าไปนั่งข้างในเถอะ ไม่ว่าเปล่ายังลากแขนเข้าไปเหมือนเคย ระหว่างทางที่เดินมาเธอเล่าหมดเปลือกว่าสาเหตุที่มาที่นี่นอกเหนือจากฝึกงานยังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ด้วย อาจเป็นเพราะตินาสอนเป็นอีกคนที่เธอไว้ใจรองจากวนิดาเพื่อนสนิทเพียงคนเดียว แต่ถ้าจะโทรคุยกันตลอดเวลาเกรงว่ามันจะไม่เหมาะสมนัก ตัววนิดาเองก็มีงานต้องทำเหมือนกัน สุดท้ายจึงเลือกระบายกับผู้ชายคนนี้ ซึ่งตินาสอนไม่ออกความคิดเห็นใดๆเขาแค่หัวเราะชอบใจ พลางจับศีรษะเธอโยกไปโยกมา ถ้าคืนนี้นะไอ้อัดกับผู้หญิงคนนั้นนัดกันไว้ เอิงจะทำยังไง จู่ๆก็ถามขึ้นมาชวนให้เธอคิดหนักและจินตนาการไปไกลเกินกว่าจะดึงกลับมาได้ เอิงจะทำยังไงได้ล่ะคะ เขาเคยฟังคำขอร้องของเอิงด้วยเหรอ คนตัวเล็กตอบเสียงเศร้า ลำพังอยู่ใกล้กันไม่ถึงห้านาทีก็แทบชี้นิ้วสั่งให้ไปพ้นๆไหนว่ามาเพราะมันไง จะไม่สู้สักหน่อยเหรอ มัวแต่มองแบบนี้เมื่อไหร่จะทำสำเร็จล่ะ แล้วพี่ต่อจะให้เอิงทำยังไงล่ะคะ มาเดี๋ยวพี่ช่วยเองคนพูดยกยิ้มอย่างมีเลสไนย จากที่คิดคิดดูแล้วนะ ถึงเขาจะเป็นคนนอกแต่ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมเท่าไหร่นัก รวมถึงเยื่อใยของอัครวินกับปารวีเช่นกัน การที่ดิษยาเข้ามามีบทบาทอาจทำให้อะไรอะไรชัดเจนขึ้นมาบ้าง มันอาจจะรู้ใจตัวเองว่าแท้จริงแล้วลึกๆมีดิษยาซ่อนอยู่ข้างใน เพราะไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั้นสายตาของเพื่อนรักเมื่อกี้มันทำให้เขาฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของหมาหวงของ อะไรที่อยู่ใกล้ตัวมักจะมองข้ามแต่ก็ใช่ว่าข้อสันนิษฐานมันจะเป็นจริงทั้งหมด หรือถ้าอีกทางมันอาจจะทำให้ปารวีลุกขึ้นมาเปิดใจและบอกความรู้สึกของตัวเองต่ออัครวิน ไม่ใช่เอาแต่เล่นตัวจนเลยเถิดมาหลายปีแบบนี้ คำตอบตอนจบมันมีอยู่สองทางก็คือ ปารวีหรือดิษยา มันจะเลือกใครกันแน่ แน่นอนว่าต้องมีคนเจ็บ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคนที่ต้องรักษาแผลใจ จะเป็นใครระหว่างคนที่นั่งอยู่ข้างๆหรือจะเป็นปารวีคนที่เอาแต่เก็บงำความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ อัครวินเดินกลับมาพร้อมกับใบหน้าราบเรียบไร้อารมณ์ นึกหงุดหงิดใจ ที่เพื่อนมาโดยไม่บอกล่วงหน้า และดูเหมือนยายตัวดีนั้นจะมีความสุขที่สุดในเมื่อตอนนี้มีคนหนุนหลัง ใครวะเมื่อกี้โคตรสวยเลยว่ะดิษยาแทบอยากจะหยิกแขนตินาสอนเมื่อจู่ๆเขาก็เอ่ยปากชมกับศิราทั้งที่เมื่อตะกี้ยังอยู่ข้างเธออยู่เลย ไหนว่าจะช่วยกันยังไงล่ะ ไว้ค่อยเล่าให้ฟัง ปลายตามองส่วนเกินที่นั่งทำหน้าสลอน เหมือนไม่รู้ว่าควรจะปลีกตัวออกไป มาทำไมไม่บอก เพิ่งรู้ตัวว่าต้องรายงาน ตินาสอนบอกเสียงกลั้วหัวเราะ ยกมือลูบศีรษะหญิงสาวข้างๆ แอบเห็นในตาคมกริบวาววับขึ้นมาเล็กน้อย ไอ้ต่ออย่ามากวนประสาท มันกดเสียงต่ำคล้ายไม่พอใจ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาไม่ยอมบอกเหตุผล หรือเพราะเห็นว่าคนตัวเล็กยอมนั่งนิ่งๆให้เขาแตะต้อง คนเราน่ะเวลาที่มีใครมายุ่งกับของของตัวเองที่มองว่าเป็นของตาย มันมักจะแสดงอาการออกมาโดยไม่รู้ตัว อย่าคิดว่าคนอย่างเขาหวังดีเลยนะ เพราะที่ยอมลงทุนมาช่วยดิษยา ส่วนตัวแล้วมีจุดประสงค์บางอย่างเหมือนกัน เบื่อเบื่อก็เลยลางานมาพักผ่อนที่นี่ ทำไมวะไม่ได้หรือไง กูเองก็หุ้นส่วนถึงจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็เถอะ ไม่เห็นพี่ต่อจะบอกเอิงเลยค่ะ ข้อมูลใหม่ที่ได้รับมาทำเอาดิษยาเบิกตากว้าง นั่นก็เท่ากับว่าตินาสอนกลายเป็นเจ้านายของเธอไปด้วยอีกคน เราไม่ได้ถามพี่นี่ครับ ถ้าจะมานั่งอีออก็ออกไป รำคาญว่าคนจะทำงาน ส่วนเธอน่ะไม่มีงานทำหรือไงอัครวินต่อว่าไม่ไหวหน้าจนดิษยาเม้มปากเข้าหากันแน่น จะมาพูดกับมึงเรื่องนี้พอดี ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้เอิงไปทำงานพวกนั้น มันไม่ตรงกับที่น้องเรียนมาเลยนะไอ้อาจ ถ้าของแค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วจะทำอะไรได้ ทำไมมึงไม่ลงไปทำความสะอาดเองบ้างล่ะกูก็ไม่เคยเห็นมึงจะทำ ดิษยาแอบดีใจ ที่ตินสอนกลางปีกปกป้องเต็มที่ ไม่หวั่นต่อสายตาดูดูที่อัครวินมองมาแบบเกรี้ยวกราด ก็แน่ล่ะ เขาก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้วจะเอายังไงว่ามา อย่ามาพูดอ้อมโลก ให้เอิงทำงานในออฟฟิศ อย่างน้อยๆจะได้ไม่เป็นลมเหมือนวันแรกที่มาทำงาน คนไม่เคยจับงานหนักๆอย่างดิษยาจริงๆก็ฝึกฝนกันได้อยู่แล้วหญิงสาวไม่เกี่ยงงานพวกนั้นแต่ก็ใช่ว่าจะต้องยอมให้อัครวินกลั่นแกล้ง รักแล้วยอมทุกอย่างแบบนั้นเขาว่ามันไม่ถูกต้องดิษยาต่อสู้ผิดเรื่อง จัดการกันเองก็แล้วกัน มันไม่ใช่หน้าที่ของกูออกไปได้แล้วจะทำงาน ละริกละริเหลือเกินพอได้อยู่ใกล้ผู้ชาย หน้าตาดูสดชื่นราวกับได้น้ำชโลมถ้างั้นเอิงก็อยู่ช่วยไออัดไปก่อนก็แล้วกันเริ่มงานตอนนี้เลยเป็นไง ไปสิไปช่วยมันเคลียร์งานบนโต๊ะ ส่วนพี่จะไปเดินตรวจรีสอร์ทสักหน่อย เย็นๆเจอกันนะเด็กดี ประโยคหลังชายหนุ่มมีการขยิบตาให้เป็นอันรู้กันว่าแผนกำลังเริ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ต่อดิษยายิ้มกว้างลุกขึ้นเดินไปส่งตินาสอนมิวายโดนเขากำชับอีกครั้งว่าอย่าอ่อนข้อให้อัครวินเด็ดขาด ซึ่งเธอเองก็รู้จักนิสัยเขาดีพอสมควร กลับเข้ามาอีกครั้งก็ตรงไปยังโต๊ะทำงานโดยมีเจ้าของนั่งอ่านเอกสารต่างๆ ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมองกันเลยสักนิด รู้ดีว่าตอนนี้เขาคงอารมณ์ไม่คงที่เท่าไหร่นัก ไปอ่อยอีท่าไหนล่ะมันถึงได้ยอมเสนอตัวเป็นสะพานแบบนี้ ดูสิ ขนาดไม่มองหน้ากันยังมีถ้อยคำเจ็บๆแสบๆมาฟาดฟันกันกลางหัวใจ ไม่มีหรอกนะที่จะพูดดีๆให้เธอได้ยินนะ ก็ท่าธรรมดานี่แหละค่ะ อย่าบอกนะคะว่าที่โกรธเพราะเอิงไปอ่อยคนอื่นที่ไม่ใช่พี่อาจ อัครวินทุบโต๊ะเสียงดังสนั่นจนดิษยาตกใจ หลับตาลงแน่น เมื่อลืมตาขึ้นมาถึงได้เห็นความน่ากลัวที่แผ่รังสีกระจายไปรอบห้อง เลิกปั่นหัวผู้ชายสักทีดิษยา ไอ้ต่อไม่ใช่คนที่เธอจะมาเล่นด้วย เอิงก็ไม่ได้เล่นนี่คะ นี่เขาคิดว่าเธอกับตินสรแอบมีใจให้กันหรือยังไง ทางที่เธอแสดงออกชัดเจนมาโดยตลอดว่า คนที่อยู่ในใจก็คือเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น จะบอกว่าจริงจังอย่างนั้นสินะ ริมฝีปากหนาเหยียดยิ้มแก้มสมเพช ไม่ต้องหึงหน้าดำหน้าแดงขนาดนั้นหรอกค่ะ ยังไงเอิงก็รักพี่อาจคนเดียว ดิษยาหัวเราะคิกคักชอบใจ กับการโวยวายของชายหนุ่ม เธอพยายามมาตั้งหลายอาทิตย์ให้อัครวินสนใจกันบ้างแต่มันไม่ได้ผลเลยสักนิด พอตินสรก้าวเข้ามาทุกอย่างมันก็ดูง่ายเหมือนแค่พลิกฝ่ามือ ฟังให้ดีแล้วจำให้ขึ้นใจดิษยา คนตัวโตจ้องหน้าหญิงสาวนิ่งๆไร้ความรู้สึกที่อีกฝ่ายหวังให้เป็น ฉันไม่ใช่พี่อัดของเธอ เรื่องพวกนั้นมันเคยเกิดขึ้นมานานแล้ว นานจนเสียฉันจำไม่ได้สักอย่าง เลิกหวังอะไรลมๆแล้งๆเพราะตอนนี้สิ่งที่เธอควรเรียกก็คือคุณอาจ รอยยิ้มที่ประดับใบหน้าหวานค่อยๆมาลายหายไป เมื่อได้ยินคำพูดทำร้ายจิตใจจนยากที่จะรับฟัง และต่อให้เธอ จะเล่นวิธีสกปรกสกปรกจนผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามด้วย หากฉันต้องแต่งงานกับเธอจริงๆ คิดเหรอว่าจะมีความสุข อะไรที่ทำให้เธอทุกข์ใจหรือเสียใจ ฉันจะทำมันทุกอย่าง โกรธเกลียดกันขนาดนี้เลยเหรอคะ เอิงทำอะไรผิด เธอถามเสียงเบาออกไป หากคำตอบออกมาว่าเกลียดกันเชื่อเธอว่ามันยังเจ็บไม่เท่ากับการที่อัครวินบอกว่าลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปหมดแล้ว ถามตัวเองก็น่าจะรู้คำตอบดิษยา ทำไมต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่า ตัวเองทำอะไรผิดไป เขารู้ว่าสิ่งที่พูดไปนั้นอาจจะทำร้ายจิตใจของดิษยาอย่างรุนแรง แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้เธอก็ยังจะทำลายชีวิตเขาไปเรื่อยๆ หนทางใดที่พอจะไล่เธอออกไปจากวงจรได้ เขาไม่ควรลังเลที่จะทำมัน ที่สำคัญมันเป็นเพราะเธอ ปารวีถึงเลือกที่จะเงียบไม่ตอบรับความรู้สึกที่มีให้กับเขา เวลาเอิงรักใคร เอิงก็ทุ่มไปทั้งใจ ก่อนจะทุ่มใจให้ใคร เธอถามความต้องการของเขาหรือยัง พี่อาจ อย่าพยายามเลย มันเปล่าประโยชน์ อย่าห้ามเลยค่ะ เอิงจะพยายามให้ถึงที่สุด คำตอบมันชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้วดิษยา ถ้าจนถึงที่สุดแล้ว เอิงยังเปลี่ยนความรู้สึกของพี่อาจไม่ได้ เอิงจะเป็นฝ่ายไปเอง แล้วเอิงสัญญาว่าจะไม่กลับมาให้พี่อาจเห็นหน้าอีกเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยทำตามสัญญาด้วย ฉันจะนั่งนับวันรอก็แล้วกัน ดิษยายกมือกุมหน้าอกด้านซ้าย แล้วลูบมันเบาๆด้วยความเสียใจ ถึงจะเริ่มชินชากับการที่อัครวินพูดจาไม่ดีใส่กัน แต่การที่เขาลืมเรื่องในอดีต มันทำให้เธอปวดร้าวไม่น้อย ขอตัวก่อนนะคะ วันนี้เอิงไม่ไหวจริงๆ ท่าทีเปลี่ยนไปของหญิงสาว ทำให้เขาแปลกใจ ปนกับความรู้สึกบางอย่าง มองดูแผ่นหลังบอบบางที่เดินออกไปไกลเรื่อยๆ ไม่คิดจะเอ่ยปากห้ามเลยสักนิด อัครวินขมวดคิ้วเข้าหากัน บอกไม่ถูกว่าทำไมตัวเอง ถึงได้รู้สึกร้อนรุ่มแปลกๆ เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ตัวนุ่ม หลับตาลง หยุดความคิดไร้สาระออกไป สิ่งที่ทำไปนั้น มันคือเรื่องที่สมควร คนอย่างดิษยา ควรรับความจริงให้ได้ หลายวันต่อมา มีเรื่องให้แปลกใจ เมื่อมีแขกมาเข้าพักที่รีสอร์ท หากเป็นคนอื่นคงจะไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่นี่คือพี่ดลกรพี่ชายของเธอยังไงล่ะ มาพร้อมกับเลขาของเขา หรือถ้าจะพูดให้ถูก ผู้หญิงคนนั้นก็คือปารวี พี่มาติดต่องานกับลูกค้าแถวนี้พอดีนะ แถมพรุ่งนี้ก็วันหยุด เลยตัดสินใจค้างที่นี่สักคืน คุณปานเลยถือโอกาสมาเยี่ยมเพื่อนด้วย ดลกรสังเกตน้องสาวตัวเอง ที่ดูค้ำลงกว่าเดิมเล็กน้อย ไม่แปลกใจเท่าไหร่ ก็คงจะเดินเดินไปเดินเดินมา เจอแดดทุกวัน ต่างจากตอนที่อยู่กรุงเทพ แทบจะไม่โดนแดดด้วยซ้ำไป น่าจะโทรบอกเอิงก่อนค่ะ มาแบบนี้ตกใจแย่ เสียงหวานบ่นอุบอิบ คนที่แอบทำความผิดมักจะชอบตกใจ กลัวจะถูกจับได้ คนเป็นพี่ยกยิ้มอย่างมีเลสไนย เขารู้ว่าทำไมดิษยาถึงได้จงใจยืนกรานจะตามชายหนุ่มคนนั้นมาที่นี่ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยหรือยัง เหมือนจะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสักอย่าง คิดอีกแง่ มันก็ดีสำหรับเขา เพราะไม่อยากให้น้องสาวของตัวเองมีแฟนเป็นตัวเป็นตน มองว่าอัครวินยังดีไม่พอสำหรับดิษยา โธ่ ตัดกำลังใจกันเกินไปแล้วนะคะ ดีนะที่เธอย้ายมาทำงานในออฟฟิศแล้ว ถ้าเกิดดลกรมาก่อนหน้านี้สักอาทิตย์ แล้วเห็นชุดทำงานของเธอ มีหวังได้ลากกลับบ้านแน่ๆ สองคนนั้นเขาดูเข้ากันได้ดีนะ เสียงของพี่ชายราบเรียบแปลกๆขณะที่สายตาจดจ้องไปยังชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังเดินเคียงคู่ไม่ไกลจากเธอเท่าไหร่นัก มองจากตรงนี้เธอเห็นรอยยิ้มของอัครวินได้อย่างชัดเจน ยิ้มแบบที่เธอไม่เคยได้รับจากเขาแม้เพียงสักครั้งเดียว ไหนจะแววตาอบอุ่นยามที่อีกฝ่ายมองหน้ากัน เมื่อนานมาแล้วเธอเคยได้รับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงความฝันที่เลือนรางนับตั้งแต่วันนั้นที่ได้ยินเรื่องที่ค่อนข้างสะเทือนใจ ก็แทบจะไม่ได้ย่างกรายเข้าไปหาเขาเลย หมกตัวอยู่แต่ในออฟฟิศอย่างเดียว ขนาดเอกสารบางอย่างที่ต้องให้อัครวินเซ็นยังวานให้คนอื่นนำไปให้ ส่วนตินสรเห็นว่าที่จริงแล้วเขามาทำงานใกล้ๆนี่แหละเป็นโครงการใหม่ของลูกค้ารายใหญ่ แต่ชายหนุ่มเลือกที่จะมาพักที่รีสอร์ทของตัวเองดังนั้นเธอจึงได้เจอหน้าเป็นครั้งเป็นคราว พี่โดนเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เขย่าแขนเมื่อเห็นดลกรเงียบไปเหมือนมีอะไรให้คิดอยู่ตลอดเวลาเหนื่อยเหรอคะอยู่ที่นี่สักสองสามวันดีหรือเปล่า ไม่ได้เป็นอะไรพรุ่งนี้ก็คงกลับแต่ตอนนี้พี่หิวข้าวไปกินข้าวกันเถอะ ดิษยาไม่คิดว่าเขาจะพามานั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับอัครวินและปารวี รีสอร์ทอัครเดชามีส่วนของโซนอาหารที่แยกเป็นสัดส่วน สำหรับแขกที่มาพัก หรือแขกที่ไม่ได้มาพักก็สามารถเข้ามากินอาหารที่นี่ได้เช่นกัน ร่มรื่นดีนะครับคุณอาจ ถึงว่าทำไมเยเอิงร้องอยากจะมาจัง คนทำธุรกิจเหมือนเหมือนกันอดชื่นชมในส่วนนี้ไม่ได้ นับว่าชายหนุ่มตรงหน้าเป็นคนเก่งตัวฉกาจคนหนึ่งแต่เรื่องนิสัยใจคอเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนอย่างไร เพราะไม่ได้สนิทด้วยเจอกันตามงานเป็นครั้งเป็นคราว ถ้าชอบผมก็ดีใจ ไว้คราวหน้าจะเรียนเชิญคุณลุงด้วยตัวเอง คุณพ่อก็คงจะชอบใจที่นี่บรรยากาศดีมากๆโดยละกรเหลือบมองใครบางคนที่เอาแต่นั่งเงียบตั้งแต่เห็นเขาขอร่วมโต๊ะ รบกวนคุณปานช่วยเติมน้ำแข็งให้ผมหน่อยครับ เออได้ค่ะ ปารวีเม้มปากเข้าหากันแน่น ขวาแก้วที่โดลกรเลื่อนมาให้ แต่ทว่าปลายนิ้วหนานั้นดูจงใจสัมผัสมือเธอจนน่าโกรธมุมปากอยากยกยิ้มอย่างพอใจ ส่วนเธอได้แต่ซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้ในส่วนลึก ไม่แสดงออกไปให้ใครได้เห็น แม้ปารวีจะพยายามทำตัวปกติมากเพียงใด แต่คนที่คอยเฝ้ามองอย่างอัครวินจับสังเกตได้ ยิ่งทำให้หวนนึกไปถึงคำพูดของดิษยา ที่เจ้าตัวเคยประกาศกล้าวตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่ แล้วเอิงจะบอกอะไรให้รู้นะคะ ผู้หญิงคนนั้นเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้วค่ะ ซึ่งไม่ใช่พี่อาจ หรือผู้ชายคนนั้นจะเป็นดลกร อัครวินกำช้อนส้อมในมือแน่น เหลือบมองดิษยาที่เอาใจพี่ชายตัวเอง ด้วยการตักอาหารใส่จาน บางทีเธออาจจะรู้อยู่ก่อนแล้ว หรือไม่ก็จงใจให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ ทั้งปารวีและดลกรนั้นทำงานด้วยกัน เจอกันทุกวัน มันน่ากลัว หากเรื่องที่คาดเดาจะเป็นจริง และถ้ามันเป็นอย่างนั้น เขาจะรู้ได้อย่างไร ว่าดลกรจริงใจกับปารวีมากแค่ไหน แล้วเขาล่ะ เป็นอะไรสำหรับเธอกัน จบไปแล้วนะคะ กับมลทินลวงรักตอนที่ห้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบกันหรือเปล่าคะ เรื่องนี้เนี่ยที่เอ่อทุกคนอาจจะเคยคิดว่ามันเหมือนทาสรักมัจจุราชใช่ไหมคะ ตอนนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะว่ามันเหมือนหรือเปล่า แต่เราว่ามันเอ่อพอหลังๆมามันก็จะออกไปคนละด้านคนละทางกันแล้วใช่ไหมล่ะคะทุกคน ยังไงก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีดราม่าพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องแยกของพี่ชายนางเอกด้วยเหมือนกันเอ่อถ้าชื่อเราก็จำชื่อเรื่องไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวยังไงจะมาบอกตอนหน้าอีกทีก็แล้วกันนะคะ ยังไงตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากนะคะทุกคน คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตามนะคะ เจอกันตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยนะคะ